วิชาหน้าที่พลเมืองการรักษาสาธารณสมบัติการรักษาสาธารณสมบัติาาาถือเป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องมีส่วนร่วมดูแลและรักษาดังนี้ 1. การใช้ประโยชน์จากสาธารณประโยชน์อย่างเหมาะสมเช่นการใช้ตู้โทรศัพท์สาธารณะด้วยความระมัดระวังการใช้รถบรรทุกสิ่งของในอัตราน้ำหนัก ตามที่กฎหมายกำหนดไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ถนนหรือสะพานชำรุดเป็นต้นการไม่ทำลายสาธารณสมบัติและช่วยดูแลความปลอดภัยของทรัพย์สินเมื่อพบผู้ใดทำลายสาธารณสมบัติต้องรีบแจ้งต่อพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเช่นการขโมยตัดสายโทรศัพท์การทำลายตู้โทรศัพท์สาธารณะการทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำเป็นต้น การสร้างและทำนุบำรุงรักษาสาธารณสมบัติส่วนรวมของท้องถิ่นและประเทศโดยการช่วยบริจาคทรัพย์สินเพื่อสร้างหรือบำรุงรักษาสาธารณสมบัติต่างๆเช่นการสร้างและบำรุงรักษาศาลาพักร้อนที่พักผู้โดยสารรถประจำทางหรือบริจาคที่ดินเพื่อใช้เป็นเส้นทางคมนาคมของส่วนรวมเป็นต้น การอนุรักษ์โบราณวัตถุโบราณสถานซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่าของท้องถิ่นประเทศและโลกที่เราควรช่วยกันร,รักษาไว้เช่น การไม่ขีดเขียนข้อความหรือการกระทำอันก่อให้เกิดการเสื่อมสลายหรือลดคุณค่าของโบราณสถานและโบราณวัตถุการไม่หยิบสิ่งของต่างๆในโบราณสถานหรือพิพิธภัณฑ์สถานมาเป็นของตนสาธารณประโยชน์ถือเป็นหน้าที่ของทุกคนไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งดังนั้นเราจึงควรช่วยกันดูแลแล,และรักษา เดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูนะคะเมื่อนักเรียนดูเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนนำไปปฏิบัติตามด้วยนะคะขบวนการนกกระจิ๊ตอนสวนสาธารณะวันนี้อากาศแจ่มใสเหมาะกับการออกไปเล่นการแจ้งจริงๆจะไปที่ไหนดีนะใช่แล้วสวนสาธารณะ ออไหมอรคําว่าสาธารณะนี่แปลว่าอะไรแปลว่าเพื่อประชาชนทุกคนใช่แล้วส่วนนี้คือสาธารณสมบัติคือสมบัติของพวกเราประชาชนทุกคนไปเล่นกันได้เลยดอกไม้สวยดีนะแปลงดอกไม้ก็เป็นสาธารณสมบัติแปลงดอกไม้สำหรับทุกๆคนเดี๋ยวนะหัวอาย เธอจะเด็ดดอกไม้เหรอเธอมีสิทธิ์ทำแบบนั้นไหมนะก็อดอกไม้นี้เป็นของทุกคนใครก็น่าจะเด็ดได้ไหม่นะถ้าอย่างนั้นก็จะไม่เหลือดอกไม้สวยๆให้คนอื่นดูนะสิแล้วต้นไม้ใบไม้ล่ะแล้วสวนสาธารนะณะก็จะไม่มีคนมาแน่ๆแ,แต่เราเด็ดแค่ดอกเดียวคงไม่เป็นไรหรอกมัง้งอ้าวสนามเด็กเล่น มีน้ำพุด้วยหรือเนี่ยไม่ใช่แล้วน้ำนี่คืออะไรล่ะอ๋อท่อรั่วนี่เองกลายเป็นสุวนน้ำไปเลยละสิเดี๋ยวต้นกล้านี่คิดจะทำอะไรนะี่ยทุกทรอยน้ำพุใหญ่ขึ้นเหรอนั่นมันทำลายของสาธารณะนะถึงของจะเสียอยู่แล้วแต่เธอก็ไม่มีสิทธิทำให้มันเสียเพิ่มนะของของเราเสียเราต้องทำยังไงกันใช่ไปตามเจ้าหน้าที่มาซ่อมดีกว่า ยังอยากเล่นน้ำผู้ต่อเหรอจะเล่นไปจนกว่าเขาจะมาซ่อมเองงั้นเหรอแต่ท่อน้ำนี่ทำหน้าที่อะไรนะเป็นน้ำผู้ให้เธอเล่นหรือส่งน้ำไปให้คนใช้เธอจะทำยังไงกับท่อน้ำที่เป็นสาธาระสมบัตินี้ดีแยกจังเลยนะลูกคิดดีมากช่วยทางเดินจะได้สะอาดแต่ดูสิยังมีขยะอีกเยอะเลยนี่ไม่ต้องเก็บก็ได้มั้ง เธอไม่ได้เป็นคนทิ้งนี่นาะเดี๋ยวก็มีเจ้าหน้าที่มาเก็บเองนะเธอเก็บก็ลําลบากไปล่อยไปให้คนมีหน้าที่เขาเก็บพวกเธอแค่ไม่ทิ้งเพิ่มก็พอละมัง้งหรือทําอะไรได้ดีกว่านี้ล่ะดีมากพวกเธอเป็นเด็กแต่พวกเธอก็เป็นเจ้าของสาธารณสมบัติทุกอย่างมีสิทธิ์ที่จะใช้แล้วก็มีหน้าที่ช่วยดูแลรักษาเพื่อให้ใช้ได้ทุกคนใช้ไปได้นานๆด้วย พวกเธออาจจะทำอะไรไม่ได้เท่าผู้ใหญ่แต่ก็อาจจะทำได้ดีกว่าผู้ใหญ่บางคนได้นะจากเรื่องเล็กๆรอบๆตัวจากพลเมืองตัวเล็กๆถ้าทุกคนช่วยกันทำโลกนี้ก็ดีขึ้นได้แล้วนะ้าก็โลกนี้จริงๆก็เป็นสาธารณะนะเป็นของทุกคนยังไงล่ะทีนี้พวกเธอรู้แล้วใช่ไหมว่าจะทำยังไงกับโลกใบนี้นะ่ะ หน้าที่พลเมืองในสัปดาห์นี้นะคะครูจะให้นักเรียนทำป๊อปอับของรายวิชาสังคมที่ครูยุพดีได้สั่งเอาไว้นะคะให้นักเรียนทําต่อให้เสร็จเพื่อจะนํามาประกวดในวันอาทิตย์นะคะสําหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ